6 นาที 36 วิได้มา 243 นั่นเองนะฮะแต่เราลองคิดกันเล่นๆดูไหม1ชั่วโมงนะครับเราจะได้ลูกไฟประมาณ 2,215 ก็ประมาณ 50,000 ลูกไฟเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละครับผมก็หลังจากที่เกมอัปเดต 1.5 มาเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับดันดันเนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนในการ AFK ของการลง raid นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เพียงแค่ตัวละครเบจิต้าตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ผมขอแนะนำว่ายิ่ง stat ดีก็จะยิ่งแบบว่าเล่นง่ายนะครับท่านผู้ชมยิ่งเป็นทำ Ascension 3 ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะก็เรียกได้ว่าใช้แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมในการ AFK นั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอให้จบรอบแล้วก็สามารถ AFK ได้เหมือนเดิมด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวิธีการ AFK นะครับถ้าใครอยากดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราไปดูคลิปกันได้เลย กล่องสุ่มอลูคาด9บาทมีการันตีด้วยนะทุกคนไหนดูซินี่ไงได้แล้วนะครับผมมีตัว secret จริงๆด้วยนะทุกคนนี่อลูคาดโคตรเท่
DZEEDSHOP มีไก่ตัว secret ขายเพียบไก่ mythic ก็มี รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย 100% DZEEDSHOP จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท AFK ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกรอกโค้ด anime6 เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ มานะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากนะครับท่านผู้ชม เพียงแค่เบจิต้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมก็หรือว่าไอซอนที่เหลือเนี่ยเราอาจจะใส่ตัวอื่นๆมาก็ได้ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือโปรแกรม Auto Click นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าตัว Tiny Task นั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนั่นเองนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น Tiny Task ของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมการตั้งค่าของผมนั่นเองนะฮะก็เลือกเป็น Play Speed คูณ 1 หรือว่าคูณ 2 ก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอเลือกเป็นคูณ 2 แล้วกันเพราะว่าในการ AFK ครั้งนี้เนี่ยเราไม่ต้องรอให้จบรอบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคือเราสามารถตั้งแบบAuto Play ให้แบบว่าเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมประมาณนั้นเลย แล้วก็กด continue playback นะครับท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็ recording ผมตั้งเป็น F8 นะครับแล้วก็ playback เนี่ยผมตั้งเป็นปุ่ม print screen หรือว่าถ้าใครหาปุ่มในคีย์บอร์ดไม่เจอมันจะเป็น PRT SC อ่ะท่านผู้ชมประมาณนั้นเลย แล้วก็อย่าลืมตั้งเป็น always on top แล้วก็ show caption แล้วก็ use default toolbar ประมาณนี้เลยที่ผมตั้งค่านะ แล้วก็เราจะวางไว้ประมาณตรงนี้เลยกันของหน้าจอนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแล้วเราก็ไปที่ raid กันได้เลยนะครับท่านผู้ชม วิธีการ AFK นี้เนี่ยมันจะได้ประมาณ wave 10 ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าบอสมันอาจจะวิ่งมาชนบ้านแตกก็จะได้ประมาณที่ 150 ลูกไฟประมาณนั้นนะท่านผู้ชมไม่ใช่150ดิประมาณเกือบๆ200ท่านผู้ชมต่อประมาณ 5-6 นาทีนะท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีการ AFK ที่ไม่รู้ว่าดีที่สุดหรือยัง แต่ว่าผมคิดว่าสำหรับสายขี้เกียจแบบผมเนี่ยระหว่างที่รออัปเดตถัดไปก็สามารถใช้วิธีการนี้รอได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ด่านที่เราจะเล่นนะครับก็จะเป็นด่าน Infinity ด่าน4นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กด confirm ไปได้เลยโอเคก็เดี๋ยวรอเกมมันมาแป๊บนึงนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็แบบเดิมเลยนะครับผมไม่ว่าจะ AFK ไงก็ตามเนี่ยให้เราปล่อยบ้านแตกไปหนึ่งทีนั่นเองนะท่านผู้ชมก็เลือกเป็นอะไรไปก็ได้นั่นเองนะฮะก็ยังไงเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรอยู่ดีแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะทำการ AFK นั่นเองนะฮะกด yes ไปเลยนะครับท่านผู้ชมปล่อยบ้านแตกไปหนึ่งทีนะครับแล้วเราก็กลับมาเจอกันตอนที่บ้านแตกแล้วดีกว่านะครับท่านผู้ชมประมาณนั้นเลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็บ้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็เราทำการกดดูจุดยืนกันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมผมจะยืนที่ประมาณหัวมุมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมปรับกราฟิกแล้วกันเผื่อใครไม่เห็นนั่นเองนะฮะอ่ะปรับเป็น low ผมจะยืนประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนี่ยืนประมาณหัวมุมตรงนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะแล้วก็ประมาณใช้ประมาณเอาแหละท่านผู้ชมไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้แล้วก็หันหน้าจอขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ซูมออกมาให้สุดนั่นเองนะฮะนี่ซูมออกมาให้สุดนะอ่ะแล้วก็ให้มันอยู่ในหน้าประมาณผมแล้วกันสำหรับจุดที่เราจะวางเบจิต้านะครับผมจะวางให้ดูก่อนนั่นเองนะฮะผมจะวางที่บริเวณตรงนี้นะครับผม1 2 3 4นะครับผมสาเหตุที่วางตรงนี้นะครับเราจะสามารถกดเลือกการได้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าด้วยความที่ auto click มันจะ run วนไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีบางครั้งที่มันกดแบบว่าเลือกการ์ดเองบ้างก็ช่างมันไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องการ์ดอยู่แล้วนั่นเองนะฮะก็อาจจะมีการ์ดที่แบบว่าเป็นอะไรนะการ์ด Monarch บ้างนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ อาจจะสามารถวางเวจิต้าได้จุดเดียวแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดอื่นๆที่มันแบบว่าลดระยะเนี่ยก็อาจจะแบบว่าในแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะบ้านแตกได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยโฟกัสแค่การ AFK ได้พอนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ perfect ทุกตาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะมาคุณผู้ชมรอบที่แล้วผมลืมกดอัดนะเสียดายมากนะครับท่านผู้ชมมาหลังจากที่เราพร้อมแล้วเนี่ยให้เราทำการกด F8 แล้วก็ทำการกดคลิกที่หน้าจอสัก 2-3 ทีแล้วก็กด replay ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็แนะนำตรงนี้นิดนึงนะฮะก็แนะนำว่าอย่าให้เป็น buff Monarch เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะทำการกดเบจิต้าไม่ถูกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะก็กดเลือกไปเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กด yes ไว้นั่นเองนะฮะก็ผมแนะนำว่าให้รอเงินเด้งจนครบก่อนแล้วค่อยวางเบจิต้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบอะไรนั่นเองนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ตั้งในการวนเนี่ยเป็นคูณ4คูณ2อยู่ดีนะครับท่านผู้ชมก็แล้วแต่เนาะก็ยังไงเนี่ยมันก็แบบมันก็ run แบบคูณ2อยู่แล้วคือแบบว่ามันก็ไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะแต่สาเหตุที่ผมตั้งไว้เป็นคูณ2เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะคลิกเร็วเกินไปหรือว่าแบบว่าคลิกรวนเกินไปอาจจะทำให้คลิกไม่ติดอะไรประมาณนั้นเลยโอเคเดี๋ยวผมขอรอเงินก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะก็สำหรับ auto click นี้เนี่ยก็มันจะคลิกการให้อัตโนมัตินะท่านผู้ชมไม่ต้องซีเรียสเรื่องการเนาะเพราะว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะฮะก็ตอนนี้เงินเด้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการวางเบจิต้าได้เลยนะครับท่านผู้ชม1ตัวนะครับผมคลิกนะครับผมอย่าลืมกด Q ทุกครั้งหลังการวางนะครับท่านผู้ชมกดเลข1นะครับผมกดคลิกนะฮะ แล้วก็กด Q นะครับผมแนะนำว่าให้วางห่างกันนิดนึงนะกดเลข1นะครับผมกด Q นะครับผมให้กดคลิกนะฮะแล้วก็กด Q นะครับผมปึ๊บ กดเลข1นะครับผมกด ตรงนี้วางได้ไหมอ่ะอ๋อเงินไม่พอนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอรอเงินพอก่อนกดเลข1นะครับผมกดคลิกแล้วก็กด Q นะครับแนะนำว่าให้วางห่างๆกันนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะวางไม่ได้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการกดคลิกที่เบจิต้านะครับผมคลิกรัวๆนะ แล้วก็ทำการกดอัปเกรดนะครับท่านผู้ชมสัก 2-3 ที แล้วก็อันนี้เนี่ยให้เลือกเป็นฝั่งขวาไปตลอดนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะตรงกับเบจิต้าพอดีนะแล้วก็กดตัวที่2นะครับท่านผู้ชม คลิกคลิกแล้วก็กดอัปเกรดไปนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวที่3นะครับผม คลิกย้ำๆไปเลยก็ได้นะท่านผู้ชมแล้วก็กดอัปเกรดไปนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนี่ก็จะวนประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตัวที่4ก็ทำเหมือนกันนั่นเองนะฮะ แล้วก็หลังจากกดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการคลิกที่หน้าจอตรงนี้ประมาณ 2-3 ทีแล้วกันปึ๊บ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 แล้วก็กด F8 เพื่อทำการหยุดบันทึกได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเสร็จแล้วนะฮะก็สำหรับ macro ของในการเซต AFK ของฐานนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราลองกดให้มัน run ดูนั่นเองนะฮะกด print screen ได้เลยนะครับผม มันก็จะทำการ run อย่างนี้ไปนะฮะก็อย่าลืมตั้งค่าตามที่ผมบอกด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะจบที่ wave เท่าไหร่นะทีนี้ทำการกดเลือกการ์ดกด yes เริ่มมานะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องที่มันจะแบบว่าอะไรนะอาจจะปล่อยว่างบ้างนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทำการ run macro อยู่ดีนั่นเองนะฮะก็อาจจะ run ช้าแต่ว่าอย่างน้อยก็ run อะท่านผู้ชมประมาณนั้นเลย แล้วก็ที่แนะนำไปเบจิต้าเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำ damage ตอนต้นเกมได้ดีนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลย นี่เห็นไหมมันก็จะกดคลิกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นการคลิกวางตัวนั่นเองนะครับผมนี่ก็ชิวๆเลยนะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับผมก็ macro มันน่าจะ run อยู่ที่ประมาณ1นาทีนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราตั้งคูณ2ไว้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครอยากให้มันเร็วกว่านี้เนี่ยแบบกันพลาดจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าคูณ4ไปเลยก็ได้นะท่านผู้ชม มันก็จะคลิกรัวๆเห็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นปะ สาเหตุที่วางเบจิต้าตรงนี้ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะฮะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่เราสามารถเลือกการ์ดได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องกดตรงอื่นเพื่อเลือกการ์ดเลยนั่นเองนะฮะก็บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนี่ชิลจัดอะท่านผู้ชมสำหรับใครที่มีเบจิต้าเนี่ยก็อย่าลืม EVO แล้วก็ทำ3ดาวหรือว่าทำ stat ให้มันดีๆด้วยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนี่นะครับผมตอนนี้ก็ wave 7เนี่ยเราได้ประมาณ80ลูกไฟแล้วนั่นเองนะฮะก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะบ้านแตกเลยนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะไหวอยู่นะด้วยความที่ตัวที่มันเดินมาเดียวๆเนี่ยเบจิต้ามันจะตีคูณ2เลยนะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับสำหรับเบจิต้านะก็ยังตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีวี่แววนะท่านผู้ชมผมคิดว่าถ้าบ้านแตกเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่บอสวิ่งมานะถ้าเจอบอสวิ่งเนี่ยบ้านน่าจะแตก 100% เลยแต่ว่าถ้าเจอมอนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเคลียร์ไหวอยู่นะเมื่อกี้ด้วยความที่ตอนตั้งต้นเนี่ยผมเป็น buff เงินด้วยก็อาจจะได้เงินเยอะกว่าปกติเนาะแต่ว่าถ้าได้เป็น buff อื่นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมขอแค่เราคลิกปุ่มวางปุ่มอัปเกรดแล้วก็ไอ้ปุ่มการ์ดเนี่ยได้ตรงที่ผมบอกเนี่ยมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องซีเรียสอะไรละอันนี้น่าจะเป็นหน้าตอนรอเงินเด้งหรือเปล่านะถ้าผมจะไม่ผิดเนาะ ประมาณนี้เลยสาเหตุที่ผมต้องให้คลิกหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมเพราะว่ามันอาจจะมีการเด้งขึ้นมาระหว่างที่ macro กำลัง reset อยู่อะไรประมาณนี้ผมเลยคิดว่าคลิกไว้เผื่อก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตำแหน่งที่เราจะวางเบจิต้าเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบอยู่นอกเหนืออะไรประมาณนี้ด้วยเนาะตรงนี้หลุดไหมนะครับท่านผู้ชมหลุดไหมถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ที่ Wave 10นะครับผมได้มา200นั่นเองนะฮะเอ้ยหลุดปะวะเอ้ยหลุดไหมอะเมื่อกี้ผมมองไม่ทันเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดเบจิต้าผมเอาทันพอดีเว้ยท่านผู้ชมเออได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ wave 10ตอนนี้ได้มา200นะครับท่านผู้ชมใช้เวลาไปประมาณ6นาทีนะเออถือว่าใช้ได้เลยนะ6-7นาทีนะสำหรับใครที่แบบว่าปล่อยแบบ AFK ค้างไว้แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ชิวๆอยู่แล้วนะท่านผู้ชม6นาทีเนี่ยตกขั้นต่ำประมาณ7นาทีแล้วกันผมเผื่อๆไว้เลย7นาทีเนี่ยได้สมมติว่าเมื่อกี้บ้านแตกนะ7นาทีได้200ใช่ไหมประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยก็ได้ประมาณเกือบ2,000แล้วนะท่านผู้ชมถือว่าเยอะมากๆนะอ่ะอันนี้เราเจอบอสวิ่งมานะฮะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเจอบอสวิ่งก็ปล่อยไปเลยนะฮะก็ยังไงเนี่ยเราก็หวังแค่ประมาณ wave 10 wave 11อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าในอนาคตเขาจะแก้เรื่องนี้ไหมนะว่าให้ถึง wave 50 เท่านั้นถึงจะได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ผมคิดว่าต้องรอดูนะว่าเขาจะแก้ไหมนะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่แก้เนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ในการ AFK ทั้งคืนก็ได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าก็ไปสุ่มได้นะนี่นะครับผม6นาที36วิได้มา243นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราลองคิดกันเล่นๆดูไหม1ชั่วโมงนะครับเราจะได้ลูกไฟประมาณ 2,215 ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ตรงไปเนาะก็สมัยว่ามันอาจจะแบบว่าจบช้าจบเร็วบ้างอะไรประมาณนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ลูกไฟต่อ1ชั่วโมงนั่นเองนะฮะก็1วันเนี่ยก็จะได้ประมาณเท่าไหร่วะ 50,000 ลูกไฟเลยนะครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่า1วันเนี่ยปล่อยชิวๆเลยแล้วก็รอจนกว่าจะอัปเดตก็ได้นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็จะใช้วิธีนี้นั่นเองนะฮะในการรอนั่นเองนะครับผมคงไม่เล่นแบบว่าตลอดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเกมมันค่อนข้างที่จะอัปเดตนานเนาะคือรีบไปก็ไม่ช่วยอะไรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปภายในวันนี้นั่นเองนะฮะในการสอน AFK ของ Infinity ดันดันดันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่กดไลค์แล้วเนี่ยขอให้ได้โบนัสนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ